สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lorenzo x el mundo กับช่วง Lorenzo ท่องโลกละติน ที่จะพาทุกคนไปท่องโลกละตินอเมริกาผ่านเรื่องราวต่างๆ ที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์ หรือวัฒนธรรมที่น่าตื่นตาตื่นใจที่หลายๆ คนไม่เคยรู้มาก่อน ซึ่งในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับประเทศต่างๆ เหล่านั้นให้มากขึ้นกันครับ อย่างที่เรารู้กันดีครับว่าภาษาสเปนนั้นเป็นอีกหนึ่งภาษาที่คนนิยมพูดมากที่สุดในโลก จากการจัดอันดับสถิติโดย www.statista.com ภาษาสเปนถูกพูดมากที่สุดเป็นอันดับที่ 4 ของโลก รองจากภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และภาษาอินเดีย จากการมีจำนวนผู้พูดภาษาสเปนเกือบ 550 ล้านคน และเป็นภาษาราชการของอีกกว่า 21 ประเทศ ทั้งในละตินอเมริกา และบางประเทศในทวีปแอฟริกา และภาษาสเปนยังถูกพูดเป็นภาษาที่ 2 ของประเทศอื่นๆ อีกมากมาย อีกทั้งภาษาสเปนยังมีความสำคัญในด้านธุรกิจระหว่างประเทศ การทูต การท่องเที่ยว และนอกจากนี้ยังกลายเป็นหนึ่งใน 6 ภาษาราชการของสหประชาชาติ หรือว่า United Nations อีกด้วย ในคลิปนี้เราจึงจะมาทำความรู้จักกับประเทศต่างๆ ที่ได้มีการใช้ภาษาสเปนเป็นภาษาราชการกันครับ เราไปเริ่มกันที่ภูมิภาคละตินอเมริกาฮะ มีประเทศที่ใช้ภาษาสเปนเป็นภาษาราชการทั้งหมด 20 ประเทศ ซึ่งจะประกอบไปด้วยประเทศอาร์เจนตินา โกสตาริกา โบลิเวีย คิวบา ชิเล โคลอมเบีย เปรู เอกวาดอร์ เอลซัลวาดอร์ อุรุกวัย กัวเตมาลา ฮอนดูรัส เม็กซิโก สาธารณรัฐโดมินิกัน นิการากัว ปานามา ปารากวัย เวเนซุเอลา และสุดท้ายปวยโตริโก ซึ่งไม่ใช่ประเทศเอกราช แต่เป็นดินแดนของสหรัฐอเมริกา และแน่นอนว่าที่นั่นก็ใช้ภาษาสเปนเป็นภาษาราชการเช่นเดียวกันฮะ และอีกหนึ่งประเทศที่อยู่ในทวีปแอฟริกา นั่นก็คือประเทศที่มีชื่อว่าอิควาทอเรียลกินี ซึ่งนั่นก็นำมาสู่คำถามที่ว่า แล้วทำไมประเทศเหล่านั้นถึงมีการพูดภาษาสเปนล่ะ ในเมื่อดินแดนเหล่านั้นอยู่ไกลออกไปจากสเปนมาก คำตอบสำหรับคำถามนี้นั่นก็คือ เราต้องย้อนกลับไปสู่ยุคแห่งความมืดมน และช่วงเวลาแห่งการล่าอาณานิคมของจักรวรรดิสเปน ในศตวรรษที่ 16 หรือช่วงปีคริสตศักราช 1501 ถึง 1600 ได้มีกลุ่มนักเดินเรือสำรวจชาวสเปน หรือที่มักเรียกกันว่าผู้พิชิต โดยมีบุคคลสำคัญที่สุดคือคริสโตเฟอร์ โคลัมบัส ผู้ที่ซึ่งได้ออกเดินทางสำรวจดินแดนใหม่ๆอันไกลโพ้น จนในที่สุดก็ได้ก้าวเข้ามาสู่ภูมิภาคอเมริกาใต้ หรือที่เรียกกันว่าโลกใหม่ ซึ่งสมัยนั้นทั่วทั้งภูมิภาคก็เต็มไปด้วยชนเผ่าพื้นเมืองอเมริกันที่พูดได้หลายภาษา ผู้รุกรานจากสเปนก็พยายามยึดดินแดนเหล่านั้นมาเป็นของตัวเอง เมื่อเวลาผ่านไป ชาวพื้นเมืองก็ถูกขับไล่ และถูกฆ่าโดยผู้ที่มารุกราน และส่วนที่เหลือจึงจำเป็นต้องเรียนภาษาสเปนเพื่อความอยู่รอดภายใต้การปกครองของจักรวรรดิสเปนในขณะนั้นนั่นเอง ในปัจจุบันถึงแม้ประเทศเหล่านั้นจะได้รับเอกราชคืนจากสเปนแล้ว แต่ก็ยังคงหลงเหลือร่องรอยแห่งการล่าอาณานิคมอยู่มาก ที่เห็นได้ชัดที่สุดก็จะเป็นการนับถือศาสนา สถาปัตยกรรมที่ยังคงหลงเหลือกลิ่นอายความเป็นยุโรปในบางพื้นที่ และที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือภาษาสเปน ที่ในปัจจุบันยังถูกใช้เป็นภาษาที่สำคัญมากที่สุดในการติดต่อสื่อสารในภูมิภาค ร่วมด้วยกับภาษาพื้นเมืองของแต่ละพื้นที่ และนั่นก็เป็นเหตุผลคร่าวๆบางส่วนที่เป็นปัจจัยที่ทำให้ประเทศในภูมิภาคละตินอเมริกา มีการใช้ภาษาสเปนเป็นภาษาราชการ และความน่าสนใจที่เกิดขึ้นต่อไปคือ ในแต่ละพื้นที่หรือแต่ละประเทศก็มีภาษาพื้นเมืองเป็นของตัวเองแตกต่างกันออกไป ซึ่งถ้าหากทุกคนสนใจ เราก็จะรวบรวมและนำมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังในคลิปต่อๆไปแน่นอนครับ เพราะนั่นจะเป็นประตูบานแรกที่จะทำให้เราเข้าไปรู้จักกับประวัติ และความเป็นมาที่น่าตื่นเต้นของประเทศเหล่านั้นกันครับ และนี่ก็คือทั้งหมดในคลิปปฐมบทของ Lorenzo x el mundo ในช่วง Lorenzo ท่องโลกละตินครับผมสำหรับทุกคนที่มีความสนใจในโลกละตินอเมริกาหรือว่าภาษาสเปน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ คลิป หรือว่าช่องของเราไว้ด้วยนะฮะ ว่าคลิปต่อๆไปเราจะมีเนื้อหาหรือว่าคอนเทนต์ที่น่าสนใจอะไรมาให้ทุกคนได้ดูอีก เจอกันคลิปหน้าครับ